สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีไปยัง FC ชายใหญ่ที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง YouTube ชายใหญ่รุ่งเรืองกิจนะครับ วันนี้ก็มากับพี่โจอีกแล้วนะครับนี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้มีอะไรมาบ้างพี่
นี้เอาการบ้านมาให้ชายใหญ่อีกแล้ว
ครับ
<laughs> น่าจะมีหลายคันอยู่ครับ พรุ่งนี้อีก
พรุ่งนี้อีกนะ
ใช่ใช่วันนี้พรุ่งนี้
ครับ วันนี้น้ำจิ้มเหรอพี่ ไม่จิ้มเท่าไหร่อะ
น่าไม่จิ้มแล้ว <laughs> ของจริงแล้ว
จริงๆนะครับ
สวัสดีปีใหม่นะครับสวัสดีปีใหม่
ครับผม
พี่ๆน้องๆ FC ชายใหญ่ด้วยครับ
ตู้แรกเนาะตู้แรกก็ของ
ตัวแรก ของปีนี้เลย
คน รถคนดังเลยนะครับ
ใช่ใช่
ของ
เดี๋ยวมาดูเสียตินว่า
หนุ่มอุบล
หนุ่มอุบลแล้วก็เสียตินนะ
นะครับแล้วก็ของเซตินนะครับ
ดูเขาเรียกอะไรนะ
ของจ่าเอกครับจ่าเอก บ่าวอุบลนะครับ มาแล้วครับเราดูกันเลยครับ
รถคนดังต้องจัดหน่อย
ใช่ครับ
ดูสภาพสดๆ ปิ๊งปิ๊งเลย พรุ่งนี้ก็เปิดตู้อีกนะพี่
ครับ
พรุ่งนี้มีเปิดตู้
เราต้องเดินทางตั้งแต่เช้ามืดเลยเนาะ
เช้ามืดครับเช้ามืด ต้องเร่งหน่อยครับเดี๋ยวคัสซีมาถึงบ้านมืดโอ้ไม่ได้ทำอะไรโอ้ลำบาก
ใช่โอ้โหเนาะระหว่างเนาะลงมืด
กลางคืนครับ ดูกันชนเงาแวบเลยนะของเสียตินเลยครับ
เฮ้ยไม่ใช่ของผมนะครับ
ไม่ใช่แล้ว
<laughs>
น่าจะของเสียตินนะ ดูตามรูปเป๊ะเลย นำโดย โอ้สุดหล่อขาประจำคนเก่งครับ
สุดหล่อใช่ ครับ รถจากอู่เราเองนะครับ นี่ ต้องขอบคุณบริษัทเพชรทูด้วยนะครับที่
ใช่ใช่
ไว้วางใจเรานะพี่เนาะ
ใช่ใช่
โอ้โห
รถคนดัง รถคนดังรถคนมีตังค์และรถคนดัง
<laughs> โอ้โห
อันนี้ของใครนะพี่
ของ บ่าวอุบลครับ
อ๋อ
จ่าเอกหนุ่มภูทรครับ
ใจเองนะโอ้โหคนดังอีกเหมือนกัน
ครับผม
จ้องจะเล่นเนี่ยคนดังนั้นเลยพี่
นั่นดิ
วันนี้มาหัวก่อนนะพี่พรุ่งนี้เป็นคัสซีครับ
มาหัวก่อนครับ หัวเครื่องนะพี่เนาะ
ใช่ใช่ มันมีชุดตัดมาด้วยครับ สภาพสวยๆเลยนะพี่เนาะก็มีชุดตัดมา มี12ล้อแท่นเตี้ยนะครับ
ครับผม
แต่คัสซีอ่ะ พรุ่งนี้มีทั้ง12ล้อแท่นเตี้ยมีทั้ง10ล้อ เพลาเดียว3สแลก10ล้อเพลาเดียวถุงลม พรุ่งนี้ครับ
ครับ
คัสซีผมว่าเดี๋ยวต้องประกวดกัน
โจ๊ะเลยแหละเนาะ
<laughs> เดี๋ยวต้องให้คะแนนว่าคัสซีไหนมันจะเป็นยังไงนะ
ครับผม ครับ
โอ้ ล็อกมาอย่างดีไม่มีคำว่าร่วงครับ
หลายคนเขาบอกว่า รถ S700 ชายใหญ่ขายดียิ่งกว่าผักชีลุงตู่ครับ
โอ้ตายแล้ว ตายแล้ว แต่รู้สึกตู้นี้ก็หมดแล้วนะพี่
หมดแล้วครับ
<laughs>
ต้องขอแสดงความเสียใจกับเสี่ยชมด้วยนะครับ
ตู้นี้ก็หมดเลยครับ จะมีชุดตัดอยู่ชุดหนึ่งเนาะ ผมเอาที่นอนมาฝากพี่ ที่นอนญี่ปุ่น
พี่นอนฟังเหรอพี่
<laughs> เอาช่วยกันแกะหน่อย
พี่เขาบอกห้ามตัดตรงนี้
นี่ไง นี่ไง
โอ้โหทำไมสนิมมันเยอะจังพี่
เฮ้ย ไม่ใช่
เฮ้ย อันนี้นี่พาเลท
ให้ดูอันนี้พี่
ตายแล้วตายแล้ว
ให้ดูอันนี้ อันนี้ผมเก่งคนดัง
อันนี้รถของโทหนึ่งนะครับเสียตินครับ
ตัวหนึ่งอ๋อ
โอ้โห
ไม่ถ้าเจ้าของไม่มาวันนี้นะ ผมจะรัก เทียนสี
<laughs>
กิฟเลยพี่
โอ้ สวยมากครับ ไม่มีสนิมเลย อันนี้ของเสียติน อันนี้ ของ ในหัว
ในหัวใช่ไหม
<laughs> พอเลี้ยงคันนี้ของ
นี่ชุดตัดพี่
ชุดตัด
ใช่
ในชุดตัดนะครับคัสซีมันไม่สวยเราตัดมานะครับ แล้วก็ อันนี้นะครับของจ่าเอกนะครับ
เหมือนเดิมพี่อินเตอร์เลี่ยมกิ๊บเลย
โอ้เลี่ยมมาก
อินเตอร์เนี่ยมันเป็นของเสียตินนะ
ใช่
ตัวหนึ่งเลยนะพี่
แดงๆไงจำได้แล้วเนี่ย
เออ จะดูทีมงานกัน
เอาหนู ทำงานเหมือนงานเหมาหน่อยดิเองไง
ชุดเงาชุดเงา ของโทนหนึ่งก็เงาแวบเลยนะพี่เนาะ
เงาแวบเลย
เออแต่ที่สุดจัดมีหมวกอีกพี่
ใช่แล้วหมวกไม่ช้ำเนี่ยนะเนาะช้ำไหม
เออไม่ช้ำพี่
เออว่ะ โอ้โห นี่แหละที่สังคมต้องการ
โอ้หาไม่ได้พี่ แต่ผมหาได้นะพี่
หาได้ครับ โอ้โห
ใช้ได้ไหมพี่
ใช้ได้ใช้ได้มากถึงมากที่สุดเลยครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูงานประกวดคัสซีความงามคัสซี
นั่นดิ
มาเป็นพัน
ว่าคันไหนจะสวยกว่าใคร
สี่มาอย่างนี้ได้ไง
เงาแวบเลยเนาะ
เออใช่อันนี้กันชนโทนหนึ่งแล้วว่า
ขันนี่หลอนดู
เหมือนกันชนอยู่ที่คัสซีพรุ่งนี้อีกเยอะเลย นี่โทนหนึ่งเขาทำสีไหมพี่
น่าจะทำอ่ะ
หัวครับ
น่าจะทำครับ
อ๋อนี่กระจกเหรอพี่
กระจก ผมว่าแวะปั๊มขัดมาหรือเปล่าพี่นี่
เอ้ย
มันเงาขนาดนี้โอ้น่าจะยังเนาะ โอ้
เครื่องขับ
โน่ โน่ มันเดินทางมาไกลมันง่วงก็เลยนอน
เดินทางมานาน
นอนมา
นอนมาเนี่ยเรา
โอ้ย
ที่นอนมันทำจากอะไรวะ
ฟางไง
ฮะ
ฟาง ทำจากฟาง
จริงไหม
หนาแล้วเย็บอย่างดีเลยนุ้ย
จากฟางข้าวเลยครับ
เออฟางข้าวนะนี่นะ
เอ้ยมีเยอะนุเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่แบกมาให้ ไอ้เหี้ยอยากได้แบกมาเมื่อกี้จะเอามาไปแล้วโอ้โหเฮ้ยเปิดตู้แล้วแม่ง
เขาให้ไปนอนนะไม่ใช่ไปกินนะ
เอาอ้ำดิจะเอามาไปแล้วไอ้เหี้ยเกะกะ
พี่เห็นว่ายกพวกนี้ออกก่อนนะ
โยนลงล่างเลยนุเอาทางนู้น เดี๋ยวตู้หน้าพี่มีเซอร์ไพรส์
มีสไปร์
ไม่ใช่เดือนหน้า
เดินหน้า
จะมี อะไรที่ไม่คาดฝันมาอีก กำลังจะคิดโปรเจกต์ใหญ่
จักรยาน
จักรยาน
<laughs> ผมนึกอยู่แล้ว
กำลังจะหา อะไรมา
นี่ครับ จริงๆไม่เฉพาะ รถนะพี่เนาะ
ใช่ใช่
ไม่เฉพาะแต่เป็นรถ6ล้อหรือ10ล้อ12ล้อนะครับจริงๆเราก็นำเข้ามาได้ทั้งหมดครับ
ลิฟต์ก็ได้ เคนก็ได้เนาะ
อาจจะเป็นเครน
รถแมคโคร
เฮียบ
เครื่องใช้เกษตร
แมคโครแท็กเตอร์ แล้วอะไรอ่ะพวกลงพวกลิฟต์ได้หมดนะรถไถอย่างเงี้ยครับเครื่องอัดฟางได้หมดนะครับ
อ่าใช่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  ใช่
ถ้ามีลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับเบอร์ผมก็ได้นะครับเบอร์ 0849295537 นะครับเบอร์ชายใหญ่นะครับแล้วก็เบอร์พี่โจเบอร์อะไรนะ
091ครับ
091ครับ
738ครับ
738ครับ
2119ครับ
2119นะครับนี่นะครับตามนี้เลยครับ
ครับ เพราะว่าปีหน้านี่จะทำชุดตัด S700 มา
ปีนี้ไหม
ปีนี้
อย่าไปปีหน้าเลยนานพี่โห
เออปีนี้ลืมไป
ถ้าปีหน้า
แต่กำลังจะคิดโปรเจกต์ใหญ่อยู่เลยพี่ว่าจะฝันจะเป็นจริงหรือเปล่าไม่รู้นะ
จักรยานไปได้อยู่แล้วพี่
จักรยาน
<laughs> เดี๋ยวรอดูเนาะรอติดตามดูนะครับ
ใช่ใช่ครับ ของโทหนึ่งนี่สวยมากเลยนะพี่นะ กิ๊บเลยตามรูปเลยมั้งพี่นะ
ตามรูปครับ
ตามรูป จากญี่ปุ่นเลย โบลม พอดูได้
ไปเลยไปเลย
ดูไม้หน่อย หนูดูไม้หน่อยหนูพอ
พอ ยกเลย
แต่หนักนะ เกียร์สองลูกอ่ะ
อีกยกเลย
เนี่ยเอาไม้มาวางเนี่ย
ไม้หนึ่ง
อันนี้อย่างเงี้ยจบ
โดนไม้ไหมลูก อันนี้โดนไหมอันเนี้ย
แน่แล้วเดี๋ยวเสียบนี้เลย หนูหาไม้มาลองอีกทีนึงลองล่างเนี่ยเดี๋ยวเวลาเสียบจะได้ลองได้
นี่แหละเรายกขึ้นเดี๋ยวเอาไม้ตัวเนี้ยไปลอง
ระวังอินเตอร์นะ จากญี่ปุ่นแล้วนะผมนำเข้ามาจากญี่ปุ่น
ครับผม
<laughs> อุปกรณ์ครบแล้วนะพี่ เดี๋ยวไปเดี๋ยวหน้าไปเดี๋ยวหน้าไป ลงหน่อยลงหน่อย อีกเดี๋ยวหน้าไปอีก
ไป
อีก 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 อีกไม้ชนเลยอ่ะ อีก อีกเดี๋ยวหน้าไปอีกอีก อีก อ้าวพอยกที่ เฮ้ยเอาโซ่ ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวก่อนนุ เอาโซ่มา คล้องนี่หน่อยคล้องแล้วรัดหน่อย
เดี๋ยวลากมาก่อน
ลากมาก่อนนิดนึง ลงแล้วเสียบใหม่ อีกเดินหน้ามาอีก เดินหน้ามาอีกเดินหน้าเข้าไป เบาเบา เบาเบาพอพอพอเดี๋ยวว่ามันโดนหม้อน้ำ
งานขึ้น งานเดินงาน เดินงาน งานขึ้นเดินงาน
นัดได้แล้วเพราะมันเสียบมาถึงวันนี้แล้ว พ้นยังไง พ้น
ยัง ถอยไปหน่อย
เอาลงเลย
ลงเลย
ลงเลยเยี่ยม
โอเค มาแล้วครับผม คันนี้ของ จ่าเอกครับ เบาบนดัมซิ่ง มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ลงเลย
ลองเงี้ยถ้าไม่ลองงี้ไม่ได้ ลองให้หงายมั่งงี้ไว้
ตอนลงมามันจะไม่งัดไอ้นี่ตก
อะไร อ๋อไม่เป็นไร
อย่าดอก นะ
มันลงทุกร้าน
เดี๋ยวเวลาลงก็ลองตรงหน้าคัสซีหัวเก่งตรงนู้นน่ะ ถ้าลองท้ายเนี่ยโหลงไอ้นั่นมา
คนเลยบอกเลยนะ
อีกอีกอีก
อีกนิดนึง
เอาลง
แม่งเสียวชิบหายเลยวันนี้
มันต้องคนเป็น รับเดินหน้าอีก นิดหน่อย
ทำดีๆนะช่างปั๊บรถคนดังนะนี่
เดี๋ยวที่ไหน อันนี้นะไงนี่ไงตอนนี้ดึงขึ้นมาหาตัวเองอีก
ถอยเลย อ่ะ ลงพื้นเรียบร้อยนะครับ
คว่ำมามันจะโดนไหมอ่ะนุ๊ก
โอเคถอย เรียบร้อยครับ อันนี้ของโทหนึ่งนะครับ โอ้โหอยากจะดูข้างในจังเลย โอ้สะอาดครับ เหลือเครื่องอย่างเดียวนะครับ เครื่องอย่างเดียว
อีกเดี๋ยวอีกตรงเลย อ่ะพอแค่นี้
สำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะช่วยเขา ดูสักหน่อยนะครับ เครื่องมัน เป็นก้อนอันตรายนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เห็นว่าก็ลงเรียบร้อยครับของต้นหนึ่ง ของจ่าเอกนะครับ แล้วก็ของ นายทุนอีก2คนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม โชคดีมีความสุขทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
ไปแล้ว